นะคะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาดู พี่ควานนะคะ อาบน้ำนะคะ ให้ น้องภูเบศนะคะ อาบน้ำให้น้องภูเบศนะคะ วันนี้จะออกไปทัวร์แขกนะคะ วันนี้จะออกไปทัวร์แขก นะคะ อาบน้ำนะคะ ให้น้องภูเบศ เด็กชายเนวิน
มาพี่มา
คิดื้อน้อยของเรา
ป้ามองอยู่
ไอ้เคาะ
มาพี่ อ๋อ
ตีไม้กลัวอะไร กลัวพ่อตี เบรกกลัวพ่อตี
อยู่ลงก่อนเลยเต้
นะ อาบน้ำให้น้องภูเบศกับแม่พลอย เอาออกไปทัวร์เขกใช่ไหมป๊า ไม่เอาไปทัวร์เขกใช่ไหม
ใช่จ้า
ไปทัวร์แขกอยู่ศูนย์โค้ดนะคะ
มาเลยมามามา มาพี่มา ผม
น้องภูเบศ น้องเกิดวันที่1ใช่ไหมป๊าใช่ไหม
อืม
นี่หาวันนี้หา10 เดือนหรือยังหรือว่า 9 1 ปี
จ้า
9 เดือน
มกราคมพามีนาเมษา
มกรากุมภาหาแล้ว
มกราคมพามีนาเมษา เมษาก็
เมษาก็2 ขวบ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่
เมษาปุ๊บก็2 ขวบ ตอนนี้1 ปี 9 เดือน เดี๋ยวดูเล่นไม้ป้าไปเอาไม้ออก
เป็นยังอ่ะ
เล่นไม้
จะกิน
กินได้ไง ท่อนใหญ่ขนาดนั้น
เดี๋ยวมา
คนละบ่เตย
มาพี่มา มานี่มา
ไปคอยดูน้องเล่นทราย
มานี่มา
1 กุมภา
มีนาเมษา
1 มีนา 1 เมษา9 เดือนแล้ว
9 เดือนตั้งแต่เมื่อวาน
ไปได้แล้ว
เอา
กลับเลยเอา ดูเลยไม่ดู ดูงาน
ใส่แยง <laughs> นี่เดินน้องชน แม่แม่แม่ แม่ แม่
ถอย
ปิดน้ำให้หน่อย
ถอย ถอยเลยถอย
เน็ต น่าเอาเล่น คุกดินละป้า
ไปไหม ที่มันจะแบบนี้
ถอย
เออโอ้ย เบดเล่นสายแล้ว โอ้ย
เอา
เก็บ เก็บเก็บ เก็บ เก็บมา โอ้ย
ขับเบิ้งเข้าจังไหน
เอา
ดิ้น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 
ไปได้บ่เออนั่น เออนั่นต้องไปวัดทางเส้นวัด ได้ได้ได้ เออ
น้องกินอะไรนั่นป้า
เอ้ยในขวดนี้มันอย่าง
เอ๊ะ งาติดคอ เด็กดื้อดิ ดูก็ตามแม่ไหนนั้น แม่
บ่ต้องมาตาม
น้องจะตีแม่ น้องจะตีแม่เลยนั้น เจ็กเท้าจะสวยน่ารักสดใส
อาบน้ำบ่พอ3 นาที 3 วิก็บ่ฮอด
รอ รอ3 วิ
3 วิก็บ่ฮอด
ฉายา รอ3 วิ 2 วิถึงไหมก่อน โอ้ย <laughs> แม่ครับ แม่ครับ แม่เอาอันนี้กินให้น้องกินอ่ะ
อ๋อ
วิตามินซีนะ
มามันไม่เตยเลย เอามาอีกเตยเอามาอีก เออนะ เออนะ เอาดึงมานี่ก่อน ดึง ดึงอะไรลุกขึ้นเลย เออนะเออนะ
อ๋อ
ลุกขึ้นดึงกันเลย เออนั่นมันกราบเต้ยอย่าเอาเต้ยอย่าหักกันเลยนะ เวลามันลงแล้วมันเจ็บเลยได้นั้น บอกแม่มันยังไม่ได้ได้นั้น ดึงกระพุ้นขึ้นมาก่อน
เบส อย่าดึงแม่ไปไหน
เออ ดึงไปเลย ดึงไป
ดูคิดดื้อหน่อย
เออดึงกันไหนเลย เออ
โอ้ย
ดูน้องแย่งก่อน กลับไปกินหาเลยได้
ไม่พอกินต้นอะไร
ฮะ
ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำนุ่ม
ได้เลยไหน ไปรับเหรอ เฮ้ย ดึงแรงๆเลย
น้ำนุ่มว่ะ
ฮะ
น้ำเนี่ย
ได้
มันคือเนี่ย
เออเท่านั้นแหละดึงอีก นี่ดึงของนี่ขึ้นอีกนี่ ให้มันเสมอกันไหมทั้งสองข้าง ไอ้ซอสตะปูนก่อนซอสอีกซอสอีก เออซอสดึงไปดึงมาเลยนั่น เออดึง
อ๋อ
ดึง
อ๋อ
นิ่ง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 เอาดึงเลย เออ แล้วก็ ไปยังไปยัง ซอสทางนี้ดึงอีก
ดูพี่พลอย
เอา
อ๋อ
ละ เอาว้าว
จะดึงแม่ไปไหน
เอา เออ ยกมาทางนี้ให้
อ๋อ
มันเลย ดึงหน่อยๆมันเลยดึงหน่อยๆมันเลย เออนะพอมันเลย
เดินน้อยคิดเดินน้อย เฮ้ย
เอา เฮ้ย จับดีๆ
ไป
ถอยถอย
อ๋อ
ถอย
ก็เป็นกำลังใจให้น้องภูเบศกับแม่พลอยด้วยนะคะวันนี้จะออกไปทัวร์เขกนะคะ ออกไปทัวร์เขก
ว่า ทางเวงทางนั้น ไปสิ
ยัง
เลย บ่งุ่มเนาะมันคือบ่ถึงเนาะ ถ้ามันง่ายท้องนะมันบ่มันบ่นั่น
นะคะ
คนนางมันบ่มักเข้าใจบ่ คนนางปวดหลัง
เฮ้ย เฮ้ย
เออนั่นไอ้บ่ต้องดึงบ่ดอก
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องช้างทั้งหกเชือกด้วยนะคะคลิปนี้ก็
ปลายมันน่ะนะเวลามัดน่ะนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หลุดหลุดหลุดไปเต้ยหลุดไป
เบ็ดเบ็ดบาย
หลุดไปกลางๆให้มันมัด
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เออ